สวัสดีจ้าเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องคนไทยสะใภ้อิตาลีค่ะวันนี้ก็มีครีมสูตรดีสูตรเด็ดมาแนะนำให้เพื่อนๆไปนำไปทดลองทำใช้ดูนะคะเพื่อนๆครีมสูตรนี้เป็นครีม บำรุงผิวให้ผิวขาวกระจ่างใส ลดอายุลงได้เป็น สิบถึงยี่สิบ ปีเลยนะคะเพื่อนๆโอเคค่ะเรามาดูว่าวันนี้ส่วนผสมเรามีอะไรกันบ้างนะคะเพื่อนๆก่อนจะไปดูวิธีทำเพื่อนๆใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อนๆเพื่อมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะเพื่อนๆโอเคค่ะมาดูส่วนผสมกันเลยค่ะเพื่อนๆนี่นะคะเพื่อนๆครีมสูตรนี้ ใช้สูตรนี้น่าจะขาวใสเด้งเลยนะคะเพื่อนๆแลดูเด็กลงยี่สิบปีเลยนะคะเพื่อนๆสูตรนี้ง่ายและก็ดีด้วยนะคะเพื่อนๆโอเคค่ะเรามาทำกันเลยนะคะเพื่อนๆ เจลว่านหางจระเข้เราจะใช้อยู่ที่ หนึ่งถึงสอง ช้อนชาหรือว่าเพื่อนๆจะเพิ่มอัตราส่วนได้ตามต้องการนะคะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆจะทำเยอะนะคะ เพื่อนๆสามารถเพิ่มได้นะคะ สูตรนี้สามารถเก็บในตู้เย็นได้เป็นเดือนค่ะเพื่อนๆสามารถทำเยอะได้นะคะแต่อย่าเยอะเกินค่ะเพื่อนๆไม่อยากแนะนำให้ทำเยอะค่ะหมดแล้วเราทำใหม่ค่ะเพื่อนๆหนึ่งช้อนชาเดี๋ยวจะใช้ไปที่สองช้อนชาก่อนนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะเพื่อนๆใช้ไปที่สองช้อนชา แล้วที่สำคัญอย่าลืม กระปุกเล็กๆมาไว้ใส่นะคะเพื่อนๆน้ำผึ้งครึ่งช้อนชา ในส่วนของน้ำผึ้งก็จะช่วยลดแบคทีเรียในเรื่องเป็นสิวสิวอักเสบนะคะเพื่อนๆก็จะช่วยได้ดีมากเลยนะคะเพื่อนๆ ครึ่งช้อนชา เพื่อนๆก็ถามว่าใช้น้ำผึ้งไม่เหนียวหรือคะไม่เหนียวนะคะ ไม่เหนียวค่ะรับรองได้นะคะครึ่งช้อนชานะคะเพื่อนๆในส่วนของน้ำผึ้ง ตัวต่อไป baby oil หรือ น้ำมันมะกอกหรือน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นหรือว่า น้ำมันถั่วอัลมอนด์ถ้าเพื่อนๆมีใช้ตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะคะเพื่อนๆแล้วแต่เพื่อนๆมีเลยนะคะใช้อยู่ที่ ครึ่งถึงหนึ่งช้อนชานะคะเพื่อนๆ น้ำมันอัลมอนด์ถั่วอัลมอนด์เนี่ยนะคะเพื่อนๆก็จะช่วยให้ผิวของเราเนี่ยชุ่มชื้นกระจ่างใสให้ผิวของเราเนี่ยยืดหยุ่นมากๆเลยนะคะเพื่อนๆในส่วนผสมของการทำครีม ในในส่วนของการทำครีมของต่างประเทศนะคะเพื่อนๆจะเข้าไปดูสูตรได้เลยนะคะเพื่อนๆเขาจะจะใช้ส่วนมากเลยค่ะน้ำมันถั่วอัลมอนด์นะคะเพื่อนๆแล้วก็ตัวต่อไปคือ น้ำมะนาวครึ่งช้อนชาหรือว่าเพื่อนๆที่อยู่เมืองไทยถ้ามีเจล เจลมะนาวเพื่อนๆก็สามารถใช้เจลมะนาวได้นะคะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆคนไหนแพ้น้ำมะนาวก็ไม่ต้องใส่นะคะ นี่ครึ่งช้อนชานะคะเพื่อนๆ แล้วเราก็มาคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะเพื่อนๆสูตรนี้ง่ายมากๆค่ะง่ายแล้วก็ดีด้วยนะคะเพื่อนๆสูตรนี้ใช้เช้าเย็นได้ตามปกติเลยนะคะเพื่อนๆโดยไม่ต้องล้างออกเพื่อนๆใช้แล้วเพื่อนๆก็แต่งหน้าได้ตามปกติตามที่เพื่อนๆมีครีมอะไรเลยนะคะแต่เน้นอย่าลืมเพื่อนๆต้องใช้ครีมกันแดดตลอดนะคะเพื่อนๆเนี่ยเพื่อนๆตีให้เข้ากันเนื้อเขาออกมาเขาก็จะสวยแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆเนื้อครีมเขาเพื่อนๆนี่นี่นะคะเพื่อนๆสูตรนี้เก็บในตู้เย็นได้เป็นเดือนนะคะเพื่อนๆแต่แนะนำว่าไม่ให้ทำเยอะนะคะให้ทำเฉพาะพอใช้นะคะเพื่อนๆสูตรแต่ละสูตรที่เราทำขึ้นมาเป็นสูตรที่ ดี ไอ วาย ไม่มีสารเคมีใดๆทั้งสิ้นไม่มีสารกันเสียกันบูดกันเน่านะคะเพื่อนๆเลยไม่แนะนำให้เพื่อนๆทำเยอะให้ทำเฉพาะพอใช้หมดแล้วเราทำใหม่ค่ะเพื่อนๆแล้วก็มาเก็บใส่กระปุกไว้นะคะเพื่อนๆนี่ เพื่อนๆมาเก็บใส่กระปุกอย่างนี้นะคะ นี่นะคะเพื่อนๆเนื้อเจลเขาก็ออกมาแบบเป็นเจลดุกๆๆๆแบบนี้นะคะเพื่อนๆนี่นะคะเนื้อก็จะสวยใสมากๆเลยนะคะเพื่อนๆวิธีการใช้ใช้เช้าก่อนนอนได้ตามปกติเลยนะคะเพื่อนๆทาไม่ต้องล้างออกนะคะ เพื่อนๆทาไปเลยค่ะ ทาให้ทั่วใบหน้าตอนเช้าแล้วเพื่อนๆก็ลงครีมกันแดดลงครีมอะไรของเพื่อนๆได้ตามปกติเลยนะคะ กลางคืนเพื่อนๆก็ทา ทาตัวนี้ลงไปก็ไม่ต้องล้างออกค่ะ ใช้ครีมของเพื่อนๆที่มีสลับสับเปลี่ยนกันไปได้เลยนะคะเพื่อนๆ ไม่มีอันตรายต่อผิวค่ะเพื่อนๆ สูตรง่ายแล้วก็ดีด้วยค่ะเพื่อนๆ แค่นี้ค่ะแล้วเราก็เราก็ปล่อยให้เขาแห้งไปค่ะแล้วก็เรามีครีมอะไรเราก็ทาไปได้เป็นปกติเลยนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะเพื่อนๆไม่ว่า เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ที่เข้ามาให้กำลังใจกันนะคะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะเพื่อนๆโอเคค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะมีครีมดีๆสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแนะนำให้เพื่อนๆอีกนะคะให้เพื่อนๆลองไปทดลองนำไปทำไปใช้ดูนะคะเพื่อนๆโอเคค่ะบ๊ายบายคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะเพื่อนๆทุกคน